สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีในวันที่ 19 เมษายน 2566 ซึ่งจะส่งผลกับ หลายๆราศีที่ต่างกันนะคะแต่ผลดีมากที่สุดจะมี 6 ราศีด้วยกันนะคะที่จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภความร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีได้ในพริบตาเหมือนกันนะคะที่ดาวพฤหัสดาวตรีเทพนะคะพฤหัสเป็นดาวตรีเทพเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะคะมีชื่อว่าดาวจูปิเตอร์นะคะเป็นสายฟ้าของเทพเจ้าซูสก็ว่าได้นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ อยู่ห่างจากดาวอาทิตย์จากดวงอาทิตย์นะคะเป็นลำดับที่ 5 นะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยนะคะจะเป็นดาวมหาบุญ เป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นดาวแห่ง เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะเป็นดาวที่บอกว่าดีที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลเลยนะคะคือดาวพฤหัสนี่เอง เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งได้ตำแหน่งสวยงามก็คือราชาโชคนั่นเองนะคะซึ่งต้องรออีก 12 ปีนะคะดาวพฤหัสถึงจะเวียนมาที่ราศีเมษอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงดีนะคะที่ พฤหัสย้ายเข้ามาจะส่งผลสำหรับทุกท่านให้เปิดต้อนรับดาวมหาโชคลาภกันเลยค่ะ อาจารย์จะพูดลำดับที่ 6 ก่อนนะคะที่ดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วส่งผลดีนะคะก็คือ ลำดับที่ 6 ราศีตุลนั่นเองนะคะ ราศีตุลนะคะดาวพฤหัสได้ ย้ายมาที่ราศีเมษนะคะ ในวันที่ 19 เมษายน เวลา 21.02 น.เข้ามาเล็งลัคนาท่านนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่าดีมากๆและช่วงนั้นถือว่าปังจริงนะคะเพราะว่า มีดาวตั้งรับอยู่แล้วนะคะก็คือ พระราหูได้เทวีโชคที่ราศีเมษนะคะพระอาทิตย์ได้มหาอุด พระพุธนะคะได้เกษตร ย่อยนะคะเพราะว่า เป็นดาวแลกเรือนกับพระอังคารอยู่พระอังคารไปอยู่ที่เมถุนนะคะแล้วก็พระพุธมาอยู่ที่เมษนะคะก็ถือว่าเป็นเกษตร ทำให้เกิดความมั่นคงแต่อาจจะ ค่อยเป็นค่อยไปสำหรับเรื่องของพระพุธกับพระอังคารแต่ก็ถือว่าพระพุธได้ตำแหน่งนะคะแต่นี่เราจะมาวิเคราะห์ดาวพฤหัสนะคะและในเวลา 23.17 นะคะพระจันทร์เนี่ยที่เดิน2วันครึ่งก็ยกจากมีนเข้ามาเมษเหมือนกันก็จะมาเจอกับ พระฤหัสซึ่งก็จะเป็นคู่ธาตุดินและ พระจันทร์เองก็ได้ตำแหน่ง มหาจักรนั่นเองก็ถือว่าดาวได้ตำแหน่ง มากจริงๆนะคะซึ่งจะส่งผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลจะส่งผลดีในด้านไหน เราพูดเฉพาะดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะคำว่า สหชะ นะคะสหชะคือการสังคมการคอนแทคการสื่อสาร การติดต่อการเจรจาการสังสรรค์นะคะ อันเนี้ยถือว่าดีเมื่อท่านนะคะไป ดีลงานไปติดต่อประสานงานอะไร กับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา ความหมายคำว่าอริเนี่ยนะอาจจะแปลว่าปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามที่มีอยู่สามารถจะคลี่คลายเพราะว่า คำว่าสหชะก็จะได้รับความร่วมมือปัตตนิก็เหมือนกันค่ะก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีมากๆในที่สุดแล้ว อะไรที่เป็นปัญหาคำว่าอริก็จะมีทางออกและแก้ไขร่วมกัน แล้วเกิดความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ ราชาโชคนะคะยิ่งมาเจอพระอาทิตย์พี่เป็นมหาอุดอยู่แล้วให้คุณอเนกอนันต์นะคะเพราะพระอาทิตย์ก็มาจากเรือนลาภะของตุลนั่นเองเห็นไหมคะว่าดาวจะส่งผลเรื่องของโชคลาภมหาศาลได้เงินทองแบบเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันคือท่านพูดเจรจาติดต่ออะไรเนี่ยนะคะก็มีความสำเร็จเหมือนคำพูดเป็นเขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นก็ได้นะคะท่านอยากได้อะไรปรารถนาอะไรท่านก็จะได้สำหรับชาวราศีตุลนี่คือ อาจารย์ให้อันดับที่6นะคะต่อไปค่ะราศีต่อไปนะคะคืออันดับที่5นะคะ ราศีอันดับที่5ก็คือราศีเมถุนนะคะราศีเมถุนเนี่ยนะคะก็ จะได้ ในมุมเขาเรียกว่ามุมโยกนะคะ มุมโยกเมื่อกี้ราศีตุลในมุมพฤหัสเล็งลัคนาใช่ไหมคะแต่เมถุนเนี่ยจะอยู่ในมุมคำว่า โยกนะคะโยกก็คือพฤหัสอยู่โยกหลังลัคนานะคะ โยกหลังลัคนา เพราะฉะนั้นในมุมโยกเนี่ยก็จะส่งพลังงานดีมาถึงเมถุนแล้วก็พระอังคารก็ตั้งรับอยู่ที่เมถุนอยู่แล้วแล้วพฤหัส มาอยู่ที่ เรือนพระอังคารเห็นไหมคะผลของดวงดาวเนี่ยคู่สมผลเลยนะคะ ส่งผลอย่างมากเลยนะคะในเรื่องของพลังงานคำว่านะคะพฤหัสเนี่ย มาจากเรือนคำว่า ปัตตนิ นะคะ ปัตตนิของ ชาวเมถุน ปัตตนิแปลว่าคนรักก็ได้ คนรักก็จะอุปถัมภ์ค้ำจุนให้ รางวัลหรือให้ของขวัญให้ ทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะคะ กับชาวเมถุนได้ อันนี้คือความหมายในเรื่องของคนรักคู่รักหรือ ปัตตนินะคะก็อาจจะแปลว่าคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าท่านก็ได้ ก็มาใช้บริการจับจ่ายซื้อสินค้าของท่าน มีการเซ็นสัญญาได้ยอดใหญ่ๆได้กำไรแบบมหาศาลเกิดขึ้นเพราะพฤหัสเป็นราชาโชคและก็เป็นคู่สมพลและก็โยกกับพฤหัสไอ้โทษทีค่ะโยกกับพระอังคารอยู่แล้วเห็นไหมคะว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นและมาจากเรือนกรรมะด้วยนะคะเมื่อมาจาก เรือนกรรมะก็คือธุรกิจกิจการงานของท่านก็จะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จากลูกค้า คือมันดีมากๆในเรื่องของเกณฑ์การขยับขยายนะคะเพราะว่า พระอังคารเนี่ยนะคะไปที่ ราศีเมถุนนะคะซึ่งพระอังคาร ที่พระหัสอยู่เรือนพระอังคารเท่ากับพระอังคาร ทับลัคนาเมถุนเห็นไหมคะว่าดาวเขาส่งผลถึงกันมากมาย ความร่ำรวยจะไปไหนล่ะสำหรับเมถุนเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีของท่านที่จะต้อง ตักตวงฉกฉวยโอกาสนี้เป็นของท่านนะคะรับรองค่ะไม่ว่าท่านจะเสี่ยงโชคคำว่าลาภะลาภลอยท่านก็มีโอกาสที่ถูกรางวัลใหญ่ๆได้ด้วยซ้ำโดยเฉพาะใครมีดาวตั้งรับสวยๆอยู่แล้วบอกเลยว่า 12 ปีมีครั้งหนึ่งนะคะโอกาสนี้มาถึงชาวราศีเมถุนแล้วนั่นเองนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะราศีอันดับที่4ค่ะ อันดับที่4ก็คือราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะพระฤหัสเนี่ยนะคะไปที่ราศีเมษ ได้มุมคำว่าตีโกนตีโกนธาตุไฟค่ะเพราะสิงห์ก็ธาตุไฟเมษก็ธาตุไฟนะคะเมื่อดาวพฤหัสไปที่ราศีเมษแล้วก็ไปเจอดาวสวยๆ นะคะไม่ว่าเป็นพระอาทิตย์ นะคะพระพุธ พระราหูเดี๋ยวก็พระจันทร์ตามมาอีกอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ให้มุมแบบในแง่ไหนนะคะ ในแง่ไหนก็คือ ดาวพระ ฤหัสเนี่ยนะคะก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนคำว่า
บุตตะและมรณะ ไปอยู่เรือนสุภะ
สุภะ คือเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จการเติบโต หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เรื่องของดาวพฤหัส เดินเรื่องสัญญาเอกสารเรื่องวีซ่าใครอยากไปต่างประเทศไปได้ค่ะ เพราะมรณะก็คือต่างถิ่นต่างแดนมีการเปลี่ยนแปลงและบางท่านอาจมีเกณฑ์ได้เงินมรดกได้เงินอะไรที่ท่านคิดว่าเฮ้ยมันสูญเสียไปแล้วท่านไม่มีโอกาสได้ลูกหนี้เก่าๆหรือเงินอะไรที่เป็นประเด็นปัญหา หรือมรดกที่มีปัญหากันอยู่ นะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ตกลงกันได้แล้วชาวราศีสิงห์ก็ได้รับ ผลประโยชน์จากตรงนั้นได้ด้วยนะคะ หรือบุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคก็ได้ด้วยท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภ เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ลงทุนอะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเราจะรีโนเวทสิ่งเก่าๆเอามาทำใหม่ก็จะได้กำไรหรือมีเกณฑ์ที่จะค้าขายแบบกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน ทำธุรกิจแบบปังมากๆเกิดขึ้นกำไรมหาศาลเกิดขึ้นในความหมายคำว่าสุภะเพราะพฤหัสมาอยู่เรือนสุภะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจึงให้ผลดีในมุมตรีโกณธาตุไฟ นะคะก็ถึงลัคนาราศีสิงห์จึงเป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีสิงห์ที่จะเกิดขึ้นในแง่ดาวพฤหัสราชาโชคก็จะให้โชคก้อนใหญ่ๆสำหรับ ราศีสิงห์นั่นเองนะคะต่อไปค่ะอันดับ3ค่ะ ราศีธนูค่ะราศีธนูนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวท่านนะคะ เท่ากับดาวประจำตัวท่านเนี่ย ได้ย้ายไปที่ ภพบุตตะนะคะ ภพบุตตะ ก็ถือว่าตรีโกณลัคนา แต่ถ้าเป็นศาสตร์โบราณอาจจะบอกว่าเป็นพินทุบาทหรืออะไรอาจารย์ว่าอาจารย์ไม่ได้ไปมองในจุดนั้นหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่ภพเรือนที่ดีนะคะเท่ากับตนุบุตตะ ตัวท่านนะคะไปอยู่เรือนบุตตะแปลว่าท่านมีเกณฑ์ความคิดความอ่านนะคะ ดาวพฤหัสคือสติปัญญาด้วยท่านแบบมีเขาเรียกจินตนาการมีโครงการมีโปรเจกต์แบบมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากและไอเดียและความคิดของท่านนะมันมีเกณฑ์เกิดความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่และก็มั่นคงนะฮะเพราะว่าพฤหัสไปที่ราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะใน ภพพันธุที่แปลว่ามั่นคงนั่นเองพันธุหมายถึงความมั่นคงทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ท่านมีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่ดินได้รถ ธุรกิจมีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตค่ะบุตตะคือเติบโตขยับขยายมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มี ธุรกิจใหม่ๆเพิ่มขึ้นมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่อยู่กับที่ไงคะ แต่มันมีอะไรสร้างเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ขยับขยายแล้วเกิดความมั่นคง อาจจะมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถึงตัวตนท่านได้โดยตรงด้วยนะคะนี่เราพูดเฉพาะดาวพฤหัสเนาะแต่ถ้าดาวอื่นก็ส่งผลดีมากๆที่เมื่อกี้อาจารย์ อธิบายอยู่แล้วว่ามีดาวหลายดวงที่ตั้งรับอยู่ก็จะ ส่งผลดีๆเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะนี่คือชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ ต่อไปอันดับ2นะคะ ก็คือชาวราศีกุมค่ะ ราศีกุมนะคะดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีเมษเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนานะคะ ชาวราศีกุมตัวท่านเนี่ยก็อยู่ราศีเมษอยู่แล้วดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพระราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคที่ราศีเมษ พฤหัส เดินไปที่ ราศีเมษนะคะก็จะอยู่ที่ ภพเรือนคำว่า สหชะนะคะ สหชะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน กระดุมพระไปอยู่ที่เรือนสหชะนะคะแต่ดาวพฤหัส ก็มาจากเรือนคำว่าลาภะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเท่ากับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระลาภะเห็นไหมความหมายภพนี่สำคัญมากในเมื่อเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระคือการหารายได้การทำมาหากิน ธุรกิจหน้าที่การงานนี่แหละค่ะลาภะโชคลาภและก็หมายถึงงานไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมก็คือกระดุมพระกับลาภะเป็นเรื่องของการหาเงินหารายได้ และลาภะยังเป็นเรื่องของโชคลาภลอยๆมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่ออยู่มุมโยกหน้าลัคนาถึงตัวท่านเต็มๆเลยและไปกุมกับดาวตนุลักษ์ท่านด้วยเห็นไหมคะว่าพฤหัสนำโชคลาภ เงินทองกระดุมพระ แบบ ระดับแบบ ร่ำรวยปังๆมหาศาลเข้ามาสู่ตัวชาวราศีกุมโดยตรงนะคะท่านต้องฉกฉวยโอกาสนี้นะคะ เพราะกว่าจะมีโอกาสแบบนี้ก็ต้องรออีกตั้งนานใช่ไหมกว่าดาวพฤหัสจะมาเข้ามุมคำว่า สหชะแล้วได้ราชาโชคแล้วก็มาจากเรือนกระดุมพระเนี่ย นะคะก็ต้องรอใช่ไหมคะทีนี้ เราก็ฉกฉวยตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะอาจารย์ก็หวังว่าชาวกุมจะใช้ประโยชน์สำหรับดวงดาวที่มาอยู่ตำแหน่งนี้ที่จะทำให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจ นะคะลาภะเนี่ยแรงบันดาลใจในการหาเงินหารายได้ที่จะทำให้ ท่านร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะนี่ก็คือชาวราศีกุมนะคะ อันดับที่1ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษที่อาจารย์ให้อันดับที่1ก็เพราะว่าดาวพฤหัสมาทับลัคนาท่านโดยตรงนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษก็ ดวงเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับดวงเมืองดวงเมืองไทย ดวงประเทศไทยหรือดวงโลกก็คือราศีเมษเมื่อดาวพฤหัสมาทับลัคจะให้ผลแบบ 100% เลย ในเรื่องอะไรบ้างนะคะเราก็ต้องมองว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคและพฤหัสมาจากเรือนอะไรนะคะ พฤหัสมาจากเรือนอะไรของ ชาวราศีเมษนะคะ ดาวพฤหัสมาจากเรือนคำว่า สุภะค่ะ สุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลโชค ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนท่านมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เนี่ยผลักดันสปอนเซอร์งานให้สนับสนุนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องของงาน นะคะมีเกณฑ์แบบ โชคลาภลาภลอยนะคะเพราะว่าไปเจอกับพระราหูที่มาจากเรือนลาภะพระฤหัสไปเจอพระราหูเจอพระอาทิตย์มหาอุด เห็นไหมคะพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนบุตตะ เป็นดวงดาวที่กุมกันและให้ผลแบบปังมากๆสำหรับชาวราศีเมษ ที่เป็นเกณฑ์ที่แบบ ดาวอยู่ลัคนาท่านอะ พระอาทิตย์ก็มหาอุดอย่างเงี้ย นะคะพระฤหัสมาเจอพระอาทิตย์เป็นคู่มิตร ก็จะส่งเสริมแบบ ต้องบอกว่า โชคลาภก้อนใหญ่ๆพระเจ้าประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ก็ว่าไปเลยนะท่านมีโอกาสแบบได้แบบไม่คาดคิดคาดฝันด้วยนะบางท่านผู้ใหญ่ก็ประเคนให้แบบท่าน รับไม่ทันเลยให้เยอะๆอย่างเงี้ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ๆก็ฝันความฝันให้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆอันนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะใครมีดาว พื้นดวงตั้งรับดีๆบอกเลยว่า เกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีเข้ามาถึงชาวราศีเมษแล้วอย่างแน่นอนค่ะ โอเคนะคะนี่ก็คือเป็นการบรรยายที่การเดินของดวงดาวให้ผล แก่ราศีเมษ ให้ท่านปังแบบนี้นั่นเองนะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ